สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาพบกับ Zaina กับ Zaina พาผอมนะคะ วันนี้เนี่ยอาจจะมีเรื่องที่หลายๆคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหนุ่มๆสาวๆที่กำลังทำ IF อยู่เนี่ย อยากจะรู้นะคะว่าเฮ้ยเวลาหิวอ่ะฉันควรจะต้องทำยังไงเพื่อไม่ให้หิวในช่วงเวลาที่เราทำการ fasting นะคะ ก็คือด้วยตัว Zaina เองเนี่ยก็จะต้องมานั่งอ่านอะไรแบบนี้เยอะๆ เพื่อที่จะกระตุ้นตัวเองนะคะ เอาล่ะ ก็คือหลายๆท่านเนี่ยที่ยังไม่กล้ากล้ากลัวในการทำ intermittent fasting อย่างเช่น 16/8 เนี่ยก็กลัวว่าหลังจากที่ทำ 16/8 จบไปแล้ว สมมุติว่าเป็น Zaina จะหยุดทานตอน 4 โมงใช่ไหมคะ 4 โมงครึ่ง 5 โมงเนี่ย Zaina จะเริ่มหิวเนาะก็ถ้าดูง่ายๆก็คือพวกที่เป็น ถ้าเป็นบล็อกเกี่ยวกับการทานเนี่ยส่วนใหญ่มักจะออกตอนเย็นๆถูกต้องไหมคะ จะพาไปเที่ยว ทานนั่นทานนี่เนี่ยส่วนใหญ่มักจะเป็นช่วงเวลาตอนเย็นๆ ถ้าใครที่ติดโซเชียลมีเดียก็จะมีความอยากอาหารขึ้นมาทันทีเลยนะคะ ซึ่งคนส่วนใหญ่เนี่ยที่ไม่กล้าทำintermittent fasting แม้กระทั่ง 16/8 กลัวความหิวค่ะ และไม่รู้ว่าจะจัดการกับความหิวนั้นยังไงอะทีนี้นะคะเรามาดูกันว่าเราจะจัดการกับความหิวอย่างนั้นได้ยังไงนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ เอาชนะความหิวด้วย intermittent fasting นะคะ การทำ IF 16/8 ที่เรากำหนดระยะเวลาให้เหลือแค่ 8 ชั่วโมงที่สามารถทานได้เนี่ย จะเป็นการแก้ปัญหานิสัยที่เคยทานอาหารตลอดเวลาหรือว่าการทานอาหาร 3 มื้อนะคะ เราจะไม่ทานอาหารเพียงเพราะว่าเราเห็นอาหารที่ชอบนะคะ หรือเห็นโฆษณาในมือถือ แต่เราเนี่ยจะทานก็ต่อเมื่อเวลาทานอาหารเนี่ยมันมาถึงก็คือเวลาที่กำหนดไว้นะคะ แน่นอนว่าการทำ intermittent fasting เนี่ยไม่ได้แปลว่าเราจะไม่หิว แต่เราเนี่ยจะทานก็ต่อเมื่อร่างกายต้องการอาหารเท่านั้นจริงๆนะคะ เราปรับให้ร่างกายเนี่ยบอกเราว่าอยากได้รับสารอาหารดีๆ มากกว่าการบอกว่าต้องการมื้อเช้า มื้อเที่ยง มื้อเย็นนะคะ อันนั้นเป็นความเชื่อเก่าๆนะคะ แต่ถ้าใครทำ intermittent fasting เนี่ยต้องรู้สึกหิวจริงๆนะถึงจะทานนะคะ อันนี้เป็นเคล็ดลับง่ายๆค่ะนะคะ เพราะว่าร่างกายเนี่ยต้องการใช้พลังงาน ด่วนนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องเลือกสารอาหารที่จะเข้าไป เสริมสร้างนะคะ แล้วก็ช่วย burn แคลอรี่ในร่างกายนะคะ ต่อมาค่ะ แต่ว่า เราก็จะทำกิจกรรมต่างๆไปด้วยเพื่อนๆมันสำคัญมากนะ ใครที่อยู่เฉยๆเนี่ย แล้วทำ intermittent fasting ในส่วนใหญ่เนี่ย มักจะท่องโซเชียลแล้วก็จะไปเห็นอาหารต่างๆ นานาเลยนะคะ ก็คืออยากจะบอกว่าให้ไปทำกิจกรรมต่างๆนะคะให้ได้ปกติหรือว่ามากกว่าปกติออกแรงเยอะๆร่างกายจะได้ดึงไขมันไปเป็นพลังงานสำรองใช้นั่นเองนะคะทีนี้นะคะเรามาดู 5 วิธีกำจัดความหิวระหว่างการทำ fasting ค่ะนี่คือวิธีจำกัดความหิวทั้งในการทำ intermittent fasting และการแก้ปัญหาการหยุดหรือหลุดไปทานอาหารที่ไม่ควรทานบ่อยๆนะคะ 1. การทานอาหารบนโต๊ะอาหารเนี่ยจำเป็นมากๆนะคะต้องโต๊ะอาหารเท่านั้นนะ ใช่ค่ะเพราะว่าเราไม่ทานอาหารหน้ามือถือไม่ทานอาหารหน้าคอมพิวเตอร์ไม่ทานอาหารในรถนะคะแล้วก็ไม่ทานอาหารบนโซฟานะคะแล้วก็ไม่ทานอาหาร ชนิดที่นั่งทานไปดูทีวีไปอันนั้น Zaina ขอสารภาพว่า Zaina จะชอบทานไปแล้วก็ดู YouTube ไปนะคะพยายามทานแบบมีสติเคี้ยวให้ละเอียดทุกครั้งไม่ต้องรีบนะคะอันนี้คุณแม่ Zaina ก็บอกมาตั้งแต่เด็กจนโตว่าทานช้าๆลูกเคี้ยวนานๆมันจะไปทำปฏิกิริยากับสมองนะคะว่าฉันเริ่มอิ่มแล้วฉันเริ่มอิ่มแล้วนะคะเราทานมานานแล้วก็จะแบบว่าเริ่มอิ่มแล้วนะคะเราควรมีความสุขกับการทานอินไปกับทุกรสชาติใน คือเราทานน้อยอ่ะเราก็ต้องแบบอินไปกับรสชาติที่เราแบบว่าคุ้นเคยนะคะไม่ใช่ว่ามีความสุขเพราะว่าได้ทานอาหารในขณะที่ดูซีรีส์เรื่องโปรด ก็จริงนะคะการทำแบบนี้เนี่ยพอเราเห็นอาหารเราก็จะเห็นแค่ 1 การเตรียมอาหารในครัว 2 การนั่งทานอาหารบนโต๊ะเท่านั้นนี่ไม่ใช่ทิปปีใหม่ 2022 นะเพื่อนๆนะแต่มันเป็นการทานอาหารที่ถูกลืมไปนะคะไม่พบได้ที่พบได้แค่ในสมัยปู่ย่าตายายเราเท่านั้นนะคะ 2 ค่ะการหาตัวตายตัวแทนเอ๊ะมันคืออะไร ก็คือการหักดิบค่ะหรือว่าเขาเรียกว่า going cold turkey นะคะไม่ใช่ทางออกที่ดีการปรับพฤติกรรมการทานอาหารก็เหมือนกับว่าเราค่อยๆปรับไม่ต้องตัดอาหารที่เคยทานไปเลยแต่หาอะไรมาทานแทนสิ่งนั้นดีกว่านะคะเริ่มต้นที่การหาเมนูที่รสชาติใกล้เคียงแต่ไม่เลวร้ายกับอาหารที่ทานอยู่นะคะมันเป็น เหตุผลเดียวที่เรากำลังเลิกบุหรี่ต้องเคี้ยวหมากฝรั่งนั่นแหละค่ะนะคะเพราะว่าต้องหาอะไรมาแทนนะลูก เพื่อนๆแต่ว่าถ้าเรานั่งดูทีวีก็ต้องมีของกรอบๆมี snack มาทานไปด้วยเนี่ยก็จะกลายเป็นไอ้พวก snack เนี่ยมันก็จะ กลายเป็นน้ำตาลถูกต้องไหมล่ะหรือไม่ก็ดื่มชาเขียวเย็นไปด้วยดื่มน้ำโซดาใส่มะนาวมันจะแปลกๆในช่วงแรกๆค่ะแต่เราไม่มีอะไรแทนที่สิ่งเหล่านี้ได้นะคะนอกจากหยุดการทานเหล่านั้นนะคะ3ค่ะไม่ใช้สารเติมความหวานแทนน้ำตาลนะ Zaina พูดหลายๆรอบแล้วนะคะว่าแพ้ไม่ให้ทำสำหรับพวก สารให้ความหวานแทนน้ำตาล Zaina ก็เคยซื้อมาเยอะมากๆเลยก่อนที่ Zaina จะทำ intermittent fasting และกำลังหาข้อมูลอย่างเช่นตัวนี้นะคะ Zaina ก็ซื้อมาเป็นของ Equal Classic Sweet Taste นะคะ ตัวนี้เนี่ย Zaina ก็ซื้อมาเพราะว่าตอนที่สมัยลดความอ้วนเมื่อก่อนเนี่ย Zaina ก็ทานตัวนี้อยู่มันก็แทนความหวานได้ แต่ตอนนั้น Zaina ยังไม่มีความรู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยสารให้ความหวานแทนน้ำตาลไม่มีแคลอรี่เลยก็จริงแต่ การกินสารพวกนี้นะคะจะไปกระตุ้นให้เกิดความอยากอาหารในสมอง กระตุ้นความหิวและกระตุ้นการหลั่งอินซูลินได้เหมือนกันนะคะ นี่คือเหตุผลที่เราไม่ควรใช้ความหวานแทนน้ำตาลในช่วงอดอาหารนะคะ แล้วก็งานวิจัยเขาก็พิสูจน์มาแล้วด้วยค่ะว่าการดื่มน้ำอัดลม0แคลอรี่ไม่ได้ช่วยให้เราลดน้ำหนักได้ จำไว้นะ zero zero ทั้งหลายอะค่ะ ไม่ได้นะคะ แต่กลับให้เราอยากทานอะไรหวานๆมากขึ้น และทำให้เราเนี่ยอยากทานอะไรที่ ไปบอกสมองนะคะว่าเติมน้ำตาลเถอะ เติมน้ำตาลเถอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าใครติดรสหวานจะต้องใส่จริงๆ Zaina แนะนำให้ใส่แค่นิดเดียวก็พอค่ะ แต่ถ้าเพื่อนคนไหนอ่ะ ใส่ไปแล้วทำ IF ไม่ค่อยได้ผลแนะนำให้หยุดดีกว่านะ <laughs> ข้อ4นะคะ อย่าไปอยู่ใกล้อาหารที่เป็นจุดอ่อนของเรา การได้กลิ่นได้เห็นได้สัมผัสสิ่งที่ชอบมันเป็นธรรมมันจะไปกระตุ้นความอยากของเรานะคะ มันไม่เกี่ยวกับว่าเราไม่ได้ตั้งใจในการลดน้ำหนักหรือคุมน้ำหนักเลย ไม่ต้องรู้สึกผิด ทุกคนเป็นเหมือนกันหมดนะคะเพื่อนๆ ดังนั้นถ้าเรารู้ว่าตรงไหนเสี่ยง Zaina แนะนำให้เลี่ยงจะดีที่สุด กฎนี้จะไปชี้ในการซื้อของเหมือนกัน ถ้าเราไปซื้อของตอนหิว เราก็มักจะซื้อเยอะถูกต้องไหมคะ แล้วก็เวลาทานเนี่ยก็จะทานเยอะหรือทานไม่หมดนะ ต่อมาอาหารที่แคลอรี่สูงๆที่อยู่ที่บ้านเนี่ย ถ้ารู้ว่าเห็นแล้วอดไม่ได้จริงๆก็ส่งต่อให้กับคนอื่นก็ได้ พี่ป้าน้าอาข้างบ้านนะคะ ข้อ5นะคะ ข้อสุดท้ายก็คือ อย่างที่ Zaina บอกนะคะ ทำตัวให้ยุ่งๆเข้าไว้ค่ะ ทำตัวให้ยุ่งๆเข้าไว้ หากิจกรรมทำนะคะ ไม่ว่าจะอะไรต่อมีอะไรนะ นี่คือข้อแนะนำที่ดีที่สุดจาก Zaina เลย ก็คือทำให้ยุ่งเข้าไว้เวลาก็บริหารให้ดีนะคะ ทำในสิ่งที่สำคัญในชีวิตแน่นอนว่าถ้ามีใครวางอาหารที่เราชอบอยู่ตรงหน้า มันคงเป็นเรื่องยากที่จะไม่ทานถูกต้องไหมคะ แต่ถ้าเราเห็นแต่งานและสิ่งที่ทำเราจะไม่นึกถึงอาหารเลยค่ะนะคะ เราจะมุ่งทำในสิ่งที่ ทำให้มันเสร็จอะเราจะพยายามทำให้มันเสร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ใครที่เป็น professionally อะไรทั้งหลายเนี่ย ก็มักจะจดจ่ออยู่กับงานที่เขาทำนะคะ แล้วก็จะลืมความหิวไปเลยนะ คนที่ทำ intermittent fasting หรือ IF เนี่ย จะสำเร็จเนี่ย และมีหุ่นในฝัน ส่วนใหญ่มักจะไม่ค่อยมีเวลามาส่องกระจกดูหุ่นตัวเองนะคะ แล้วก็ชั่งน้ำหนักเนี่ยวันละ 3-4 รอบนะคะ ก็อยากจะฝากบอกเพื่อนๆว่าสิ่งเหล่านี้ที่ Zaina นำมาบอกเนี่ยนะคะ เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะคะ ก็คือที่ได้ผลที่สุดกับ Zaina ก็คือทำตัวเองให้ยุ่งเข้าไว้ค่ะ เมื่อไหร่ที่เรารู้สึกหิวเนี่ยปลีกวิเวกออกไปทำในสิ่งที่ตัวเองรักนะคะ อย่างเช่นถ้าใครชอบปลูกต้นไม้นะคะ ก็ถ้ารู้สึกหิวนะคะ ก่อนถึงเวลาทานเนี่ย ให้ออกไปหาต้นไม้ ไปปลูกต้นไม้ ไปชำไปพรวนดิน ไปใส่ปุ๋ยอะไรก็ว่าไปนะคะ โอเคนะสำหรับคลิปนี้นะคะ อาจจะยาวนิดนึง แต่ก็คืออยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยได้นำกลับไปใช้กันนะคะ ส่วน Zaina ก็จะบอกตัวเองด้วยเหมือนกันว่ายุ่งเข้าไว้นะคะ โอเคค่ะสำหรับ EP นี้ต้องลาไปแล้วนะคะ ฝากกด subscribe ให้ Zaina ตรงนี้ด้วยนะคะ กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกริ๊งนะคะ ถ้าใครดูตาม Facebook นะคะ ก็กดติดตามได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย